สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูพินอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันที่ เท่าไหร่เอ่ยในวันพุธที่ 21 เดือนกรกฎาคม พศ 2564 นะคะ วันนี้เราก็ยังเรียนรู้หน่วย หนูน้อยนักสัมผัสอยู่นะคะ แต่วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการได้ยินนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาสาระของการได้ยินนะคะว่าเราใช้อะไรนะในการได้ยินนะคะ ได้ยินเสียงต่างๆรอบตัวเรานะคะเด็กๆ เราใช้อวัยวะส่วนไหนเอ่ย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการได้ยินใช่ไหมคะ การได้ยินนี้เราใช้อวัยวะส่วนไหนนะในการฟังในการได้ยินคะเด็กๆ อะไรเอ่ย หูนั่นเองนะคะค่ะ หูของคนเรานะคะ จะอยู่ข้างๆกับใบหน้าใช่ไหมคะเด็กๆ ใช่ไหมคะ หูของเราจะอยู่ข้างกับใบหน้า มีสองข้างเหมือนกันกับดวงตาเลยใช่ไหมคะค่ะ แล้วเด็กๆ หูของเรามีหน้าที่อะไรคะ ได้ยินเสียงต่างๆมากมายเลยใช่ไหมคะค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังดูนะคะว่า หูของเราจะได้ยินเสียงอะไรบ้างนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ ไปฟังเสียงที่หนึ่งกันค่ะ เสียงอะไรคะเด็กๆเสียงจากอะไรเอ่ย เสียงจากฟ้าร้อง เสียงจากฟ้าผ่านั่นเองนะคะเด็กๆ ไปฟังเสียงที่สองกันเลยค่ะเด็กๆ เสียงจากอะไรคะ เสียงจากแมวนั่นเอง มาฟังเสียงที่สามกันเลยค่ะเด็กๆ เสียงจากอะไรคะเด็กๆ เสียงจากรถที่วิ่งบนท้องถนนนั่นเองนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ วันนี้ครูพินก็เพียงยกตัวอย่างของการได้ยินเสียงต่างๆ เห็นไหมคะ เด็กๆ ได้ยินเสียงอะไรนะคะ จะแตกต่างกันไปไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนเด็กๆ ก็จะได้ยินเสียงนั้นๆรอบตัวเราใช่ไหมคะ ถ้า เด็กเรามาสรุปกันค่ะ เมื่อกี้เด็กๆ ได้ฟังเสียงอะไรบ้างคะ เสียงที่หนึ่งเสียงอะไรเอ่ย เสียงฟ้าร้องใช่ไหมคะ เสียงที่สองคือเสียงอะไรเอ่ย เสียงแมวร้องหรือว่าเสียงสัตว์ต่างๆร้องนะคะ เสียงที่สามคือเสียงอะไรคะ เสียงรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ค่ะเด็กๆค่ะการดูแลรักษาหูของเรานะคะ ถ้าเราได้ยินเสียงดังๆเนี่ยเด็กๆต้องอะไรคะ ต้องหลีกเลี่ยงเลยนะคะ ให้เดินออกจากห่างๆเลยนะคะ เพราะเสียงดังเกินไปจะทำให้ แก้วหูเราเป็นไงคะ แก้วหูเราเสื่อมนะคะจะกลายเป็นคนหูหนวกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นครูพินฝากไว้แค่นี้นะคะเด็กๆ เดี๋ยวครั้งหน้าครูพินจะมาอธิบายให้ฟังอีกนะคะค่ะ วันนี้ครูพินก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะเด็กๆเดี๋ยวสุดท้ายครูพินมีใบงานให้เด็กๆทำนะคะเด็กๆค่ะ เดี๋ยวไปดูใบงานกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆมาดูใบงานวันนี้นะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพสิ่งที่ใช้หูฟังแล้วได้ยินเสียงนะคะ ใบงานที่สองนะคะ เป็นพยัญชนะไทย ให้เด็กๆรู้จักตัวแรกนะคะ วอแหวน เด็กๆอ่านพร้อมกันค่ะ วอแหวน ค่ะ ตัวที่สองนะคะ รอเรือ รอเรือ ตัวที่สามนะคะ ทอทง ทอทง เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ค่ะ วันนี้ครูพินก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะเด็กๆ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ